วันนี้เรามีสถานที่น่าสนใจมาแนะนำสำหรับผู้รักสุขภาพ ในจังหวัดอุบลราชธานี ท่านใดที่ผ่านมาแถวอำเภอวารินชำราบ ก็แวะมาเยี่ยมเยียนร้านนี้ดูนะคะ สำหรับผู้มองร้านอาหารสุขภาพและไม่มีเนื้อสัตว์มารับประทาน ในจังหวัดอุบลราชธานี และทุกวันเสาร์จะมีกลุ่มเครือข่ายกสิกรรมไร้สารพิษ จากสำโรง มาจำหน่ายผักสดไร้สารพิษในราคาไม่แพงเลยค่ะ
ค่ะ
เจริญธรรมค่ะ <chuckles>
อา
อ่า ชื่อกองมีทองพามีจ้ะ มาจากอำเภอสำโรงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ทราบวันนี้นี่มีผักหลากหลายเลยนะคะที่เห็นอยู่อะนะคะ
ค่ะจ้ะ
เป็นยังไงมายังไงถึงได้มาขายผักที่นี่คะ รบกวน ลเล่าให้ฟังนิดหนึ่งอะค่ะ
อ๋อ อ๋อเข้ากลุ่มกับอี เข้ากลุ่มอินทรีย์ค่ะ เริ่มแรกของพวกจำ รัฐบาลเขาแนะนำนะคะ แล้วก็เข้ามาอบรมที่บ้านราชค่ะ ก็เลยเข้ามา ได้มาขายอยู่ที่สหกรณ์บุญนิยมนี่จ้ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมาขายยังไงบ้างอะคะ
มา มาขายทุกวันเสาร์จ้ะ
วันเสาร์ใช่ไหมคะ
ค่ะ ทุกวันเสาร์ค่ะ
ค่ะแล้วที่
ก็มี
ค่ะ
ค่ะ
และที่อบรมนี่เขาอบรมอะไรบ้างอะคะ
อบรมพวกผักอินทรีย์ ผักปลอดสารน่ะค่ะ ค่ะ
แต่เดิมนี่เราใช้
เราใช้เคมีค่ะ
เคมีค่ะ แล้วพอหลังจากที่เราอบรมแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราได้อะไรจากการอบรมบ้างอะคะ
อ๋อ ได้ความรู้หลายอย่างเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างเช่นอะไรบ้างอะคะ
เช่น ล ก การทำปุ๋ยหมักก็มีค่ะ แล้วก็การเพาะปลูกว่าเราจะทำยังไง ใช้สระ ใช้จำพวกอะไรปลูก หมักอันนี้น้ำอะไร จำ จำพวกนี้ค่ะ
ค่ะ มีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะตอนที่เรา
เอ่อรู้สึกว่า ไม่ ไม่ปลอดภัยกับตัวเองค่ะ แล้วก็เราเอาไปขายที่คนอื่นเขา คนที่เขามาซื้อกับเรา เราก็รู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัยกับเราด้วยค่ะ
แต่ณตอนนั้นเราไม่มีทางเลือก
ใช่ ค่ะ <chuckles> ตอนนั้นไม่มีทางเลือกเลย พอมีความรู้สึกว่ารัฐบาลเขาเน เขาเน้นการใช้อินทรีย์นะคะ ของรัฐบาลค่ะ ก็เลยเข้ารวมกลุ่มกันเข้ามาขาย เข้ามาสมัครค่ะ
อย่างงั้นอยากจะให้เล่านิดหนึ่งอะค่ะว่า พอเรามาใช้เป็นแบบอินทรีย์แล้วเนี่ย ผลผลิตกับรายได้ที่เราได้ต่อเดือนเนี่ย มันแตกต่างจากการที่เราใช้เคมียังไงบ้าง
อ๋อ ก็ ก็แตกต่างมากค่ะ พอตอนนั้นเราใช้เคมี เราก็ พอเราขายได้เราก็ไปซื้อปุ๋ย ซื้อยาฉีด ยาอะไรจำพวกนี้ค่ะ พอ ร เราลงทุนมากค่ะ จำพวกนั้น พวกใช้เคมี อันนี้เรา ท เราลงทุนน้อย แล้วก็พอผลผลิตมันก็เริ่มออกมาถึงอย่างงี้แล้วค่ะ เราใช้ปุ๋ยชีวภาพอย่างงี้ อันนี้เราทำเอง เราหมักเอง น้ำหมักอะไรเราก็ทำเองหมดอย่างงี้ ก็เหลือเยอะกว่าค่ะ
เหลือเยอะกว่าการใช้เคมี
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าเราลงทุนน้อย <chuckles>
ค่ะ
<chuckles>
รู้สึกมีความสุขมากขึ้นไหม
ใช่ค่ะ มีความสุขมากค่ะ เพราะว่าเราก็ปลอดภัย คนซื้อเราก็ปลอดภัยด้วย เราก็คึด นึกถึงคนที่เขามาซื้อกับเราด้วยค่ะ เราก็ต้องมีคุณธรรมค่ะ <chuckles>
ร้านนี้ก็หาไม่ยากนะคะ ตั้งอยู่บริเวณสามแยกตลาดวาริน ถนนวาดวิถี อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี โดยปกติจะเปิดร้านตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์ ขายกันตั้งแต่หกโมงเช้าประมาณบ่ายสองก็ปิดร้านแล้วค่ะ ร้านนี้เปิดมาประมาณ ยี่สิบห้า ปี เดิมชื่อร้านบัวบูชา ตั้งอยู่แถวห้าแยกสันเจ้าวารินประมาณ ห้า ปี ได้ย้ายมาที่ตลาดวารินติดกับสพทสี่ประมาณ ยี่สิบ ปี ก่อนจะย้ายมาที่สามแยกตลาดวารินในปัจจุบัน วันนี้ร้านค้าครบหนึ่งปีพอดีเลยค่ะ ในช่วงเทศกาลกินเจปีนี้ ทางร้านเปิดจำหน่ายอาหารเจตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ เจ็ด ตุลาคม ช่วง หกโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น ให้บริการพี่น้องที่ต้องการถือศีลกินเจ ลดการเบียดเบียนชีวิต การกินเจไม่ใช่แค่กินผักละเว้นเนื้อสัตว์นะคะ แต่ในทางพุทธศาสนานิกายมหายาน อธิบายไว้ว่าการกินเจคือการที่ชาวพุทธดำรงตนรักษาศีลแปด รวมถึงไม่รับประทานเนื้อสัตว์ ประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม งดเว้นของเสพติด และอบายมุขทุกชนิด มีความบริสุทธิ์ สะอาดทั้งกายวาจาใจ อาหารเจเป็นอาหารที่มีประโยชน์ เป็นอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วน ไม่ต่างจากการทานอาหารที่มีเนื้อสัตว์ทั่วไป เนื่องจากปรุงจากถั่วเหลืองเป็นหลัก ได้โปรตีนจากถั่วต่างๆ ได้วิตามินจากผักผลไม้ แถมยังเป็นอาหารที่ย่อยง่าย ช่วยผ่อนภาระการทำงานของระบบย่อยอาหาร หลังจากที่ย่อยอาหารหนักๆมาแล้วอย่างเนื้อสัตว์ตลอดทั้งปีเลยล่ะค่ะ และก็ยังดีต่อระบบขับถ่ายด้วยนะคะ ก็กินผักผลไม้เยอะ มันก็จะช่วยทำให้คล่องมากอยู่แล้ว จิตใจก็เบิกบาน สงบจากการที่เราได้ละเว้นการฆ่า สิ่งมีชีวิต หยุดการสร้างบาปเป็นกรรม ไม่เกิดอาฆาตพยาบาท ทำให้เราเกิดความเมตตา ความสงบร่มเย็นในใจ สุขุม อารมณ์ไม่ฉุนเฉียวหรือหงุดหงิดง่าย ไม่โมโหง่าย โอ้ ประโยชน์มากขนาดนี้ ไปกินเจกันดีกว่าค่ะ เจอกันที่ร้านนะคะ เจริญธรรมสมุติค่ะ